ขอให้มีสติอะนะแต่ละคนมีสติ แล้วคิด คิดในทางบวก ประเทศชาติจะเจริญ
ก็เรื่องที่แล้วก็แล้วไปนะคะ แล้วก็เราก็หันกลับมารักกันเหมือนเดิมดีกว่า เริ่มต้นใหม่ช่วยกันค่ะเพื่อในหลวงค่ะ
มันเจ๋งตรงที่ว่าทุกคนไม่รู้จักกัน แต่ว่ามาทำงานด้วยกัน มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็มาช่วยดูแลกันเนี้ยค่ะ
ลูกๆเองหลานๆเองเด็กๆเองเขาก็ออกมา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของชาวไทยทุกคนไม่เฉพาะกรุงเทพ ที่จะต้องออกมาในช่วยกันตรงนี้ อย่างน้อยที่สุด เขาคิดถึงประเทศชาติเขาคิดถึงการช่วยเหลือสังคม
อะไรเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้อะนะคะ ก็อยากจะทำเพื่อกรุงเทพของเรา ก็คือเขาเหมือนกับเขาเผาเมืองเราได้ แต่ว่า เขาเผาหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณของเราไม่ได้
มันเป็นการทำให้ทุกคนได้มาตระหนักถึงปัญหาของประเทศร่วมกันนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วก็ขอให้ทุกคนจากนี้ไปเนี่ยสามัคคีกันมากๆ
ใช้สติกันนิดนึงแล้วก็หยุดนะครับเรื่องความรุนแรงหยุดให้ร้ายหยุดเยาะเย้ยถากถางแล้วก็บ้านเมืองที่เสียหายเรามาช่วยกันกอบกู้ยังมีความหวังนะครับทุกคนร่วมมือกันผมว่าประเทศเรายังไม่สิ้นหวัง
ผมรู้สึกว่ามีความสุขมากไง สิ่งที่เขาพูดต่างประเทศไม่เหมือนกับที่เราเห็น สิ่งที่เขาพูดต่างประเทศเขาก็จะบอกว่าประเทศไปวุ่นวายแต่มันไม่จริงหรอก ไม่จริง มันแค่ไม่กี่คนที่ทำให้วุ่นวายใช่ไหมคนไทยยังรักกันอยู่ได้เห็นชัดเจนไง คนที่ไม่ถึงตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้ คนคนที่ไม่มาตรงนี้เขาไม่รู้หรอก ญี่ปุ่นก็มาฝรั่งก็มา คนมาทั่วโลก มาฟื้นฟูประเทศไทย
พบกับรายการ